สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ Pick a Deck ประจำเดือนกันยายนเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ จะมาดูกันว่า <laughs> คนโสดในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะมีใครเข้ามาไหม แล้วสถานการณ์มันจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ กองที่หนึ่งก็จะเป็น White Agate White Agate นะคะ กองสองเป็นหินฟัวไลท์อ๋ออืมอืมไม่โฟกัส ฮัลโหล อ่า หินฟัวไลท์นะคะ กองสามเป็น rose quartz อ่า เลือกจากลายหลังไพ่หรือว่าลำดับกองก็ได้เนาะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ เลือกกองที่ชอบ กองที่ใช่ กองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด ถ้ายังเลือกไม่ได้กด pause หลับตานะคะ ตั้งสมาธิตั้งคำถามว่าคนโสดอย่างเราเนี่ยสถานการณ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะมีใครเข้ามาไหมนะ ลืมตา เลือกกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดเมื่อคุณลืมตานะคะ บอกไว้นิดนึงว่า Pick a Deck เนี่ยเป็นเหมือนเกม เอ่อ เป็นเหมือนเกมเกมนึง เป็นพลังงานรวมๆ เป็นดวงรวมๆ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเนาะ นี่เป็นการ เอ่อ มันเป็นพลังงาน collective ก็คือ ก็คือการดักจับพลังงานนั่นเองนะคะ ถ้ามีทองแดงออกมาต้องขออภัย <laughs> โอเค และอีกอย่างหนึ่งช่องของเราดูไพ่แบบ แบบกลับหัวกลับหางด้วย เพราะว่าเขาจะทำการสลับพลังงานและทำให้เราเนี่ยอ่านไพ่ได้กว้างมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น เคลียร์มากยิ่งขึ้น ถ้าพูดไม่ชัด ก็ต้องขออภัยอีกทีนึง <laughs> ช่วงนี้ เหมือน เอ่อ ใส่รีเทนเนอร์แล้วมันพูดไม่ค่อยคล่องนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ มาค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือก White Agate เนาะ โอเค คนโสดกองที่หนึ่ง เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มของคุณ สถานการณ์คนโสดเดือนนี้เป็นไงคะ White Agate อืม The Moon กลับหัว ห้าดาบ เออ สามดาบนะคะ ขออภัยด้วย อะไรเนี่ย เริ่มมาก็แบบ <laughs> งงๆเลยแม่หมอ โทษที เอ่อ คิงถ้วยนะคะ สักครู่หนึ่ง สี่เหรียญ The Magician เด็กไม้กลับหัว สี่ไม้ สี่ถ้วย The Tower Strength นะคะ อ่ะ โอเค ได้สำหรับเป็นสิบถ้วย สักครู่หนึ่งนะ อืม อ่ะ เราแยกเป็นสองกรณีนะ กรณี กรณีที่หนึ่งเนี่ย สำหรับคนโสดไว้อาเกต คุณอาจจะ เหมือนกับคุณสบายใจมากๆเลยกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะตอนนี้คุณ อืม จากแต่ก่อนนะ คุณเคยผิดหวังหรือว่าจริงๆมันก็ยังเป็นแผลอยู่ในใจของคุณนั่นแหละ แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นอะไรที่ อืม เรามองว่าตัวคุณพยายาม พยายามยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ <laughs> นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ จิตใจของคุณค่อนข้างที่จะกระสับกระส่ายอยู่เหมือนกัน เหมือนกับคุณ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งความอ่อนไหวตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าในบางคนน่ะอาจจะเพิ่งผิดหวังจากความรักอกหักมา หรือว่า อืม โดนใครเทมาหรือเปล่านะคะ ตัวคุณพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็เอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องต่างๆของชีวิต เรื่องการเรื่องงาน เรื่องของตัวคุณเองเนาะ คุณอยู่ในเซฟโซน คุณ คุณเหมือนคุณ เอ่อ คุณมีความสุขกับตัวคุณเอง พยายามที่จะมีความสุขกับตัวคุณเอง เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะภายในใจลึกๆมันก็ยังเป็นแผลอยู่นะคะ อืม และ อืม มองว่า กรณีที่หนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าตรงกับใครคุณยังไม่ ไม่อยากที่จะไปเอาใครเข้ามานะตอนนี้ หรือว่าไม่อยากที่จะไปสรรหาหรือ อืม ไปทุ่มเทอะไรกับความรัก คือคุณแทบจะไม่สนใจเรื่องความรัก เพราะว่า คุณยังไม่หายเจ็บจากเรื่องในอดีต ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตาม นะคะ เออ คุณพยายามโฟกัสเรื่องของความมั่นคงการงานและครอบครัวของคุณมากกว่า เนาะ ในบางคนบางท่านเนี่ย คุณอาจจะใช้เวลากับครอบครัวซะส่วนใหญ่เพื่อที่จะ เยียวยาบาดแผลที่มันเกิดขึ้นในอดีต นะคะ อืม คุณพยายามที่จะไม่สนใจเรื่องราวต่างๆในอดีต คุณพยายามที่จะทิ้งมันอะ อย่างที่เราบอกว่าคือไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะออกแนวสับสนอยู่เหมือนกัน เหมือน เหมือนคุณจะมีความสุขแต่ลึกๆแล้วคุณ คุณยังเจ็บอยู่ เราก็เลยพูดว่าคุณพยายามที่จะยิ้มรับมันในวันที่ใจอ่อนแอนั่นเอง นะคะ การเยียวยาตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นไปแบบช้าๆเนาะ แล้วก็มันต้องใช้ความอดทนนิดนึงเพื่อที่คุณจะได้ก้าวข้ามผ่านจุดๆนี้ไปได้ นะ จริงๆแล้วเรามองเห็นพลังงานที่เข้ามามีบทบาทกับตัวคุณ นะคะ เป็นพลังงานของ มัน มันมีบางคนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือว่ามีคนคุย นะคะ เอ่อ ในกรณีที่มีตัวเลือกทางเลือกเนี่ย เรามองว่าเป็นไปได้ว่ามีคนใดคนหนึ่งอะ หรือคุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีการได้พูดคุยกัน มันมีการได้เริ่มต้น แต่มันดู เป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องการความถูกต้องแล้วก็ความแฟร์ๆ เพราะเรามองว่ากับคนใหม่คนเนี้ยดูเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะพยายามมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออเรา เรา ก็คุยกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เขาก็ดูเหมือนมาเติมเต็ม แต่ว่า อืม มันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณอาจจะไป พยายามมากกว่าอีกฝ่าย หรือว่าให้มากกว่าที่จะได้รับกลับมานะคะ อืม นี่สำหรับคนที่มีคนคุยๆ หรือว่าคนที่เข้ามา ในบางคนอาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดียได้ เนาะ อืม แต่ถ้าหากว่ามีคนคุยเนี่ย เรามองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ มันก็จะเป็นในลักษณะที่ เอ่อ มีเรื่องของความผิดหวังเข้ามากระทบกับตัวคุณอยู่เรื่อยๆ นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันหน่อย Energy Work นะคะ Oracle ไม่โฟกัสก็วางแล้ว <laughs> ใจร้อนแม่หมอใจร้อนจังเลยทำไม มา ไพ่อยากกระซิบบอกอะไรคุณ White Agate The Union of Heart ขอคำแนะนำจากนางฟ้าหน่อยนะคะ Codependency Love yourself first. Retreat นะคะ อืม บางทีตอนนี้หรือว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้ที่คุณ เอ่อ ปลีกวิเวกหรือว่าเอาตัวเองออกมาจากในเรื่องของความรัก แล้วก็มาทำให้ เหมือนเรียกคืนสมดุลในร่างกายของคุณหรือว่าจิตใจของคุณให้มันเข้มแข็งมากกว่าเดิม เพราะว่า ในบางคนเนี่ยอดีตที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเองพอสมควรนะคะ มันก็เลยมีเรื่องของการ ยูเนียน หรือว่าการรีเทิร์นกลับมารวบรวมพลังงาน ในใจคุณอะ อืม The Union of Heart เรามองว่ามันเป็นจิตใจของตัวคุณเอง ไม่ใช่การที่รวมดวงจิตสองดวง หรือว่าหัวใจสองดวงเข้าด้วยกันนะ ในกรณีของคุณอะ เพราะเรามองว่าก่อนหน้านี้ การที่คุณมีความรักหรือว่ามีความรู้สึกดีๆกับใครหรืออยู่ใน relationship กับใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเสพติดกันและกันมากๆ เหมือนกับว่า มัน กินไม่ได้นอนไม่หลับ มันแบบว่าคิดถึงเขาตลอดเวลาเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวเองค่อนข้างที่จะสูงแล้วพอต้องมาเจอกับความผิดหวังอีกเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณ เสีย balance ไปเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาจิตใจจริงๆ การพัฒนาตัวเอง และการ เอ่อ รู้จักเรียนรู้แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวกองที่หนึ่งนะคะ โอเค ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรา เดี๋ยวไปดูกองสองกันเลย มาค่ะ กองที่สองนะคะ คนที่เลือก หินฟัวไลท์ อ่า คนโสดจ๋าต้องขออภัยเสียงรถเสียงราเสียงเรือด้วยนะคะ จริงๆก็ไม่มีเรือหรอกแต่ว่า <laughs> บางทีรถบางคันก็ <laughs> เสียงเหมือนเรือเหมือนกัน <laughs> โอเค คนโสดกองสองนะคะ สถานการณ์เดือนนี้เป็นไง สี่ถ้วย กลับหัว หกไม้ The Sun กลับหัว Hermit กลับหัวนะคะ หนึ่งไม้ ว้าว ดีนะ โอ้ <laughs> สิบถ้วย แปดดาบ The World สี่ดาบกลับหัว สี่เหรียญ อืม แล้วทำไมเป็น The Sun ล่ะ อ๋อ โอเค ใต้สำรับเป็น Hangman นะคะ เรามองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆเลย เออ มองว่าเป็นพลังงานใหม่ๆเนาะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ย อืม จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ตัวคุณค่อนข้างที่จะ พึงพอใจอยู่เหมือนกันนะ แต่ <laughs> The Sun น่ะ มันยังมีบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูอึดอัดอยู่พอสมควร คิดว่าจะเป็นปัญหาบางอย่างที่ตัวคุณเจอ นะคะ ทำให้ เดี๋ยวเราเราขอดูหน่อยว่าปัญหาแปดดาบตรงนี้มันคืออะไร เพราะว่าปัญหาตรงนี้มันทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าตัวคุณเนี่ยพลังงานสลับกันได้ คุณเป็นเขาเขาเป็นคุณนะ ไม่สามารถที่จะ action ได้อย่างเต็มที่หรือว่าทำตามหัวใจตัวเองได้อย่างเต็มที่อ่ะ แปดดาบคืออะไรเอ่ย <laughs> คิงถ้วย กับสิบดาบ อืม เจ็ดดาบทำไมอ่ะ หกดาบเหรอ สักครู่นะ อ๋อ โอเค คิดว่าน่าจะเป็น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมีกำแพงในตัวเองนะคะ มันก็เลยทำให้การ take action หรือว่าในเรื่องของการแสดงออกเรื่องของความรู้สึกเนี่ยไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะกักกักพอสมควร เนาะ เขาเหมือนกับ อืม เห็นไหม เรืออีกแล้วนะคะ <laughs> ต้องขอไป เขาเหมือนกับว่าเขากล้าๆกลัวๆกับความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับไม่แน่ใจว่า จะ เปิดใจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีไหม หรือว่า จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่า หรือว่าการที่เรามาคุยกันเนี้ยมันดีหรือเปล่า นะคะ แต่ เรามองว่า อืม ก่อนหน้าเนี้ย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่มีความกลัว เพราะมัน มันมีไพ่ของ The Hermit กลับหัวขึ้นมา แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะปิดตัวเองหรือว่าปิดใจพอสมควรนะ พอคุณเปิดใจปุ๊บ คุณออกจากถ้ำของคุณปุ๊บ คุณก็ได้เจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วเขาคนนี้ เข้ามาทำให้ตัวคุณมีความสุข แต่ทีนี้ความสุขตรงนี้มันมาพร้อมกับความอึดอัด เพราะว่าตัวคุณ ไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือว่า ยังกล้าๆกลัวๆอย่างที่เราบอก มันเหมือนกับยังกักกักความรู้สึกหรือว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเอง อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ อืม ในบางกรณีอาจจะหมายถึงพูดความจริง แต่ก็พูดมาไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของความลับเกิดขึ้นอยู่ณตอนเนี้ย แต่การรักษาความลับตรงเนี้ยเรามองว่าอาจจะเป็น private ของคุณก็ได้ คุณอยากจะรักษาระยะหรือว่าความเป็นส่วนตัวของคุณ เพราะไพ่ออกมาบอกว่าการที่ตัวคุณแอบซ่อนบางอย่าง แอบซ่อนความเป็นตัวคุณบางอย่าง หรือว่าไม่พูดออกไปทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบช้าๆมากกว่านะคะ เพราะคุณก็ยังแอบหวงพื้นที่ส่วนตัวอยู่เหมือนกัน <laughs> อย่างที่บอกว่ามันเป็นลักษณะที่คุณกล้าๆกลัวๆ อืม แต่การกล้าๆกลัวๆตรงนี้มันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับไปช้านิดนึง บางทีอาจจะมีช่วงสะดุดหรือว่าช่วงที่ต้องหยุดเพื่อคิดแล้วก็ทบทวนถึงความสัมพันธ์ว่าเออเราพร้อมจริงๆหรือเปล่าที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามานะคะ อืม เหมือนเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองเนาะ เดี๋ยว อย่างนี้ดีกว่าสงสัยอะ <laughs> แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย เขายังไงมั่ง เขาจริงใจจริงจังกับคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คิงดาบ สี่ไม้กลับหัว ควีนไม้กลับหัว ชาลิออต สองเหรียญ อืม สักครู่นะ เออ จริงๆแล้วมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตรงๆ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงอยู่เหมือนกัน เหมือนเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นแสดงออกมาแบบชัดเจนอยู่แล้วอะ เขามีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว แต่ตัวเขาอะเหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจในตัวคุณเหมือนกันว่าคุณจะ <laughs> เอายังไงกันแน่นะคะ เอ่อ สีไม้คืออะไร ตัวเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณประมาณว่าเหมือนกับเขารู้ว่าคุณไม่ค่อยมั่นใจ เขารู้ว่าคุณอาจจะขาดความมั่นใจบางอย่าง หรือว่าคุณแสดงออกบางอย่างทำให้ตัวเขาเนี่ย คือความไม่มั่นใจของคุณมันก็ส่งผลกับเขาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณน่ะ แต่ถ้าคุณ เอ่อ ไม่ชัดเจนในตัวเองเนี่ย มันก็ทำให้เขากล้าๆกลัวๆเหมือนกัน เพราะเขามองว่ามันไม่มีอะไรการันตีกับความสัมพันธ์นี้ได้เลยว่ามันจะยืนยาวหรือว่ามันจะมั่นคงได้หรือเปล่านะคะ เขาก็กล้าๆกลัวๆเนาะ สองเหรียญ อืม เอ่อ แต่เหมือนกับว่าการ การที่มีคุณเนี่ยเขาได้ตัดสินใจแล้วว่า อืม ก็ลองดู เขาก็จะยอมเสี่ยงดูอะ เออ เหมือน ถ้าไม่ฝ่ายคุณกล้าๆกลัวๆก็อาจจะเป็นทั้งคู่เลยซะด้วยซ้ำ <laughs> นะคะ อืม เพราะมันมีเรื่องของความไม่มั่นใจ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเขาต้องการอะไร เขาเป็นคิงดาบอะ อืม เนาะ Create Art นะคะ สักครู่นะ เราไม่รู้จะแก้ปัญหาเสียงรถยังไง ยกเว้นเราจะย้ายนะ <laughs> ย้ายอีกแล้ว ซึ่งเราจะไม่ทำอย่างนั้น <laughs> เหนื่อยนะคะ ย้ายไปย้ายมา โอเค Miracle and Blessing Keep an open mind. Soulmate wow อืม Stay optimistic about your love life จริงๆแล้ว <laughs> มัน มันมีเรื่องของความกลัว ความระแวงจริงๆอะ เพราะว่านางฟ้ายังบอกเลยให้คุณเปิดใจเข้าไว้ แล้วก็มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนใหม่ๆคนเนี้ย ก็อาจจะเป็น โซลเมท หรือว่าเนื้อคู่ของคุณก็เป็นได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ เขาเข้ามาทำอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นน่ะ เขาเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคุณ เข้ามาเติมเต็มความสุข อย่างที่เราบอกว่าการที่มีเขาคนนี้เข้ามา มันมีสิบถ้วยขึ้นมาแสดงว่าคุณมีความสุข แต่คุณอาจจะอึดอัด เพราะว่าในใจของคุณดูไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ คุณยังมีความกลัว ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เข้ามาเติมเต็ม มันคือแรงบันดาลใจ เนาะ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณจะรู้สึกว่า อืม มันดีจังเลยอะ กับการที่เขา กับการที่มีเขาคนนี้ มันเหมือนกับเรื่องที่ อืม เหมือน miracle อะ มันเหมือนเป็น มัน มันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ยังไงก็ลองดูดูไป เนาะ เออ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับชาวกองที่สองนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกองสามเลย มาค่ะกองสามนะคะ คนที่เลือก Rose Quartz อ่า โอเค คนโสด เดือนนี้เป็นไง Rose Quartz คะ สถานการณ์คนโสดเดือนนี้ สามดาบกลับหัวสบายใจ แต่ไม่มั่นใจ <laughs> The Lover กลับหัว เด็กเหรียญนะคะกลับหัว คิงถ้วย สี่ไม้กลับหัว อืม สิบถ้วยนะ สบายใจมีความสุข <laughs> แต่ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกัน กะ เอ่อ สิบดาบนะคะ Justice กลับหัว ห้าดาบ หกเหรียญเหรอ สี่ไม้คืออะไร เจ็ดไม้ แป๊บนะ โอเค ใต้สำรับเป็น สอง ถ้วย โอเค คุณน่าจะมีคนอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย คนคนเนี้ย ตัวคุณมีความไม่มั่นใจ เพราะว่าคุณไม่ค่อยกล้าที่จะ take action อะไร เป็นเพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เนาะ มันมีไพ่ของความพยายามที่ไม่แน่ใจว่าพยายามไปแล้วจะมีผลหรือว่าจะได้ผลหรือมันจะ work หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ของครอบครัว มันขึ้นไพ่สิบเหรียญเนาะ แล้วมันก็แปลตรงตัวมากเลยว่าคุณชอบแล้วก็ถูกใจคนคนนี้มากๆ คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่าง มีพลังงานบางอย่างที่มันดึงดูดคุณกับเขาอะ มันเป็นสองถ้วยไง เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ intense มากๆเลย ถึงแม้ว่าจะอาจจะในบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เขาเพิ่งเข้ามา แต่คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆอ่ะ อืม คุณรู้ดีว่าคุณไม่ควรที่จะคาดหวังอะไรกับคนคนนี้ แต่ว่าคุณก็รักเขาแล้วเขาก็ทำให้คุณสบายใจแล้วก็มีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดพอสมควร คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันไม่ถูกต้อง และมันต้องการความถูกต้อง คุณก็เลยเกิดความสับสนในใจนะคะ เพราะคุณรู้ว่าคำตอบของความสัมพันธ์เนี่ย สุดท้ายมันจะลงเอยในรูปแบบไหน อืม เนาะ โอเค <laughs> ไพ่จะวนลูปนะ ถ้าเราอ่านเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ถ้าเราอ่านเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องว่า ดูเรื่องว่าคืออะไร ดูความรู้สึกความคิดที่เขามีต่อคุณดีกว่าเนาะ ไม่งั้นวนแน่ The Fool กลับหัวนะคะ ตัวเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน สามถ้วย กลับหัวอัศวินดาบ สองดาบ อืม อัศวินเหรียญ เดี๋ยว อ้าว ออกมาเป็นสองใบเลย สองถ้วยกับไฮโรแฟนนะ ใต้สำรับเป็นแปดดาบ อืม ชัดเจนนะว่าคนคนนี้ความคิดกับความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาไม่ค่อยกล้าเสี่ยง เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้มันเป็นรักสามเศร้าเราสามคน เขาก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าไม่ค่อย take action อะไรมากกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ถึงแม้ว่าเขาจะแอบสับสนอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อ แต่มองดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะเป็น เป็นคนที่มีผู้ เอ่อ มีวุฒิภาวะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดน่ะ เพราะฉะนั้น อืม ถึงแม้ว่าเขาจะรักเนี่ย แต่ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะทำให้มันถูกต้องกับคนของเขานะคะ อืม เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นแบบคาราคาซัง คือเพื่อที่จะจบปัญหาก่อนที่มันจะเริ่มอ่ะ อืม เนาะเหมือนตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะ มาดู Oracle กันหน่อย Deep breathing ต้องหายใจให้ลึกๆนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดและอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ตัวคุณก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงนะคะ Act as if your partner is here นะคะ ดูนางฟ้าหน่อย Children อืม ไม่แน่ว่าเขาก็จะมีลูกๆ หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว Past life relationship It is safe for you to love นะคะ ขยายหน่อย Is it safe for you to love คือ อ่า โอเค อย่างที่คิดไว้เลย Wheel of Fortune กับอัศวินไม้ใต้สำรับเป็น Temperance นะคะ As if your partner is here เนี่ย จริงๆแล้วเรามองว่าไพ่ต้องการที่จะบอกให้คุณเนี่ย ยังไงล่ะ มันยังมีโอกาสอีกมากมายที่เราจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ หรือว่าคนที่ใช่สำหรับเราในเวลาที่ใช่นะคะ ในสถานที่ที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสมเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่คุณดิวอยู่เนี่ย ตัวเขาอาจจะมีครอบครัว อาจจะมีลูกๆของเขาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไพ่ Children ขึ้นมา มีเรื่องของเด็กเข้ามาข้องเกี่ยว เออ การที่คุณกับเขาได้พบเจอกันเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนรักคุณในอดีตชาติ หรือว่า อืม อาจจะเป็นนั่นแหละ ความสัมพันธ์จากอดีตชาติที่ต้องเวียนเวียนมาเจอกัน มาบรรจบกันในชาตินี้ แต่การเป็นคู่หรือว่าโซเมท หรือใดๆก็ตาม มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้คู่กับคนคนนั้น เข้าใจใช่ไหม เพราะว่า เอ่อ เรามักจะพูดเสมอว่าบางทีโซเมทเนี่ย บางคนก็ไม่ได้พบ แต่มีนะ คือยังไงก็มีอยู่แล้วอะ โซเมทของแต่ละคน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เจอกับคนคนนั้นไหม แล้วเจอแล้วเนี่ย จะได้คบกันหรือเปล่า เนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายประเภทนะคะ โซเมท อืม เอ่อ It is safe for you to love เนี่ย ไพ่บอกว่าโอกาสของคุณข้างหน้ามันยังมีอีกเยอะอย่างที่เราบอกไป เอ่อ เมื่อใดที่ตัวคุณควรค่าแก่การรักเนี่ย คุณจะได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม เขาจะเข้ามาเอง เนาะ Wheel of Fortune อะ เดี๋ยวจักรวาลก็ส่งเข้ามาเองนะคะ โอเค อ่ะ จบไปแล้วสำหรับชาวกองที่สาม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะจ๊ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย